สบายดีทุกคนเมือ่อนี้มาอยู่กับสองบุญคำเสี่ยงบุญคำสีให้ทุกคนเบิงว่านี่กระสุนนัดเดียวได้นกซ่องโตยิงได้ใหญ่แล้วสีให้ทุกคนเบิงตัวนี้จะเป็นบรรยากาศที่เราอยู่กลางดงกลางปา่าตามอาชีพนักลาก่าโคงอย่างเราเนาะอาชีพนักลาก่าส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ในดงในปา่าตัวนี้ใช้ทุกคนเบิง่านนี่กระสุนนัดเดียวได้นกซ่อโตเนาะยได้ใหญ่แล้วสีให้ทุกคนเบิงโอเคพร้อมจะเบิงแล้วบอ ความมันเนนนกยีงยังคือตามที่ใครนิงมันจะเป็นบอนี้คอยอยู่บอเนี้เรานกมันจะเป็นไปจับกบไม้บอลน่ะกบไม้ที่ว่ามันยังมีง่ายสูงอ้ะตัวนั้นเนาะมันมาจับซ้อนกันแล้วคอยยิงมันจับตัวนึงจับอยู่ลุ่มแลลวกัตัวนึงมันจับอยู่แทงแล้วคอยคอยกะว่าคอยจะยิงตัวอยู่ลุ่มและให้มันทึกทางตัวอยู่แทงเพราะว่ามันจับโมเดียว พอดีคากระตวงการกะของไข่นะมันเป็นจริงคอยยิ่งตัวทิวทางลุ่มหรือตัวทิวก่งมันพอดีขวานําฟงใส่ตัวทิวันยูทางเพลงสะนําตกลงสองตัวเห็นไห้ขวากะยิ่งกระซูนนัดเดียวด้นกสองตัวเดียวแช่เบิ่งเดอมันคือนกตู้ทุกคนเซนภาษาบ้านเฮาเอิวมานกตู้นี่นี่เด้อ เอาไปเห็ดอ,อาอไปปิงมันโคตรขาดเลยโคตรแสบตัวนี้เป็นตูวตัวที่หนึ่งชนตัวที่สองมันจะเป็นตัวนี้ตัวที่สองเฮ้าให้ทุกคนเดิเด้อมันจะมีอยู่สองตัวนี้มาสิจัดเน่นถว่าคุ้มค่าหลายเนาะศูนย์นัดเดียวเดนุกสองตัวคุ้มค่าสำหรับนักหลายยางเฮาเนาะ คนที่เป็นนักลา่าอาจจะเข้าใจส่วนภัยที่บ่เคยเป็นนักลา่าอาจจะบ่เข้าใจความรู้สึกแบบนี้เนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ือบ่ายไปกินปีนก